อืมอืม อืม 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 นี่นี่นี่ นี่ลูกแล้ว อืม ขอหน่อย จุ๊บหน่อย การจุ๊บหน่อย จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บ เร็ว จุ๊บแม่หน่อยเร็ว น้องกันน้องกัน อืม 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 ไหนไหนดมปากดิ ดมปากดิ ดมปากหน่อย หันมา หันมา ดมปาก เหม็นไหม เหม็นไหม เหม็น เหม็น อืมเหม็น <laughs> ยิ้มเห็นฟัน ยิ้มเห็นฟัน นี่พุงใครเนี่ย พุงใครเนี่ย กินนมแม่ไหม นมแม่ไหม นมแม่เอาไหม